ทักทายสบายดีพี่ๆเพื่อนๆหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ มื้อนี้คำหล้าก็จะพาพี่น้องมาเลาะชมสวนดอกไม้ ที่วัดเชียงควนนครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย คำหล้าก็ลงไปซ่องคลิปแล้วนะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่3 EP ที่3เด้อพี่น้อง ก็จะมีลายมองลายโซนลายมุมพี่น้องให้เลาะเบิงเลาะชมคือคำหล้าบอกนั่นแหละเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแรกที่เข้าไปนี่พี่น้อง นี่ก็จะเป็นวิวที่แคมคลองเลยพี่น้อง สวนดอกไม้วัดเชียงควนในจุดพิเศษก็คือว่าอยู่แคมคลองแล้วก็เราสามารถเลี้ยวเห็นทาง ฝั่งไทยเนาะก็คือฝั่งขวาพี่น้อง งามงามบ่มีภูบ่มีผาดิน ดินกับน้ำจะเพียงกันเอื้อนเตือนเลยได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนคำหล้ามาถ่ายคลิปนี้ก็จะประมาณ 10 โมงเนาะก็จะมีแสงแดดแด ก็จะภาพก็จะบ่งามปานใดนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ที่ว่า ในความบ่ละเอียดหรือว่าความบ่คมชัดของกล้องวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะ จังได้กะยาเนาะอดเบิ่งไปนำคำหล้าก่อนพี่น้องเอ้ย โดยรวมกับสวนดอกไม้วัดเชียงควนนี่ก็โอ้เป็นบ่อนที่ให้ บรรดา พ่อแม่พี่น้องหรือว่าแขกต่างดาวท้าวต่างเมืองพี่น้องเอ้ยมาเลาะเบิ่งเลาะชมเนาะ เพิ่นก็จะเริ่มเปิดตั้งแต่8โมงเช้าพี่น้องฮอด 4-5 โมงแลงเนาะพี่น้องเนาะ ปีเข้าชมนี่ก็จะบ่แพงปานใดพี่น้องก็จะประมาณ 40,000 กีบต่อ1คนพี่น้อง คำหล้าก็มากับหมู่เนาะให้เพิ่นเป็นผู้ ถ่ายภาพให้ก็เลยว่าได้เสีย 80,000 เพราะว่า2คนเนี่ยเนาะเฮาหาเพิ่นมานำเฮาก็ต้องได้จ่ายให้เพิ่นประมาณนั้นแหละ อยู่ในสวนดอกไม้นี่ก็มีหลายบ่อนให้เบิ่งเลยพี่น้องเพิ่นก็จะปลูกดอกไม้ก็จะมีหลายสีแล้วเพิ่นก็ประดับประดาแต่ละโซนแต่ละหม้องพี่น้อง สามารถย่างเบิ่งย่างชมแบบสะดวกสบายเลยได้ มักบ่อนได้มักจักไปหม้องได้น่ะก็ได้หมดพี่น้องเพิ่นก็จะเฮ็ดเส้นทางเชื่อมให้เนาะถ้าบ่อนใดที่ว่าเอาดินลมดินนุ่มนะเพิ่นก็จะเฮ็ดสะพานใหม่เฮ็ดขัวใหม่แบบนี้แหละพี่น้องให้เฮาไต่เฮาไปถ่ายภาพเก็บภาพ เนาะไปฝากไปตอนหมู่หรือว่าส่งไปให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้องให้สู่ให้แฟนได้เบิ่งซั้นแหละ แต่ว่าช่วงที่คำหล้ามานี่ก็คำหล้าก็บ่เห็นคนหลายปานใดเพราะว่าคำหล้ามาเอาเช้าเนาะ คำหล้ามาในช่วงวันเสาร์พี่น้องเอ้ยพอดีวันพักแด่คำหล้าก็มาเนาะ เป็นหยังจึงว่ามาก็ย้อนว่าอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ได้เห็นเนาะว่าสวนดอกไม้วัดเชียงควนนี้มันมีหยังแด่ให้เบิ่งให้ชม อันนี้ก็จะเป็นโซนที่หนึ่งเด้อพี่น้องก็จะเป็นดอกไม้หลายอย่างอยู่ ก็จะมีดอกสีอิฐนี่แหละแต่คำลาบ่ฮู้ชื่อดอกไม้เด้อพี่น้องก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะถ้าว่า บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวบ่มีความละเอียดนะแต่ตอนนี้ก็เพิ่นก็กำลังจะปลูกใหม่พี่น้องเนาะตอนนี้หรือว่าโซนนี้เพิ่นก็กำลังจะปลูกใหม่แต่ดอกไม้บางชนิดก็ออกดอกบานสะพรั่งงามพี่น้องเห็นบ่คำลาเบิ่งแล้วคำลา สะอ่อนนะพี่น้องเห็นบ่ เสียทีแต่ว่า เพิ่นถ่ายไว้นะพี่น้องเนาะถ้าเป็นคำลาถ่ายเองคำลาก็จะคอยนิ่งๆคอยไปแต่ว่า ก็ เพิ่นก็เฮ็ดถ่ายได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะอย่างน้อยเพิ่นก็ถ่ายให้เฮาพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเบิ่งไปชมนำความงามบ่ให้ว่าเพิ่งก็หลายๆได้พี่น้อง เพราะว่า เพิ่งมักมาตอมเกสรดอกไม้น่ะเนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นผู้ใดมาเที่ยว มาชมหรือว่าเพ ถ้าว่า จะมาเที่ยวนั้นนุ่งเสื้อแขนยาวก็จะเป็นการดีพี่น้องเพราะว่า ย่างเลาะป่าดอกไม้นี่ก็จะมีเพิ่งพี่น้องคำลาก็ยังว่าย้านทางถ่ายคลิปแด่ทางลบตัวเพิ่งแด่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าดอกไม้งามเด้เนาะดอกไม้งามแล้วเพิ่งก็มาตอมเกสรดอกไม้เป็นหมู่เป็นหมู่ได้พี่น้องดอกเพิ่งมาตอมนะคำลาก็ คอยม้อยๆไปเนาะแต่ก็คิดว่าเฮาบ่ไปทำบ่ไปกวนนั่นน่ะเนาะแล้วเขาเจ้าก็คือสิบ่มากวนเฮาพี่น้อง มุมนี้เพิ่นก็จะมีบอนโซนให้นั่งถ่ายรูปเนาะ เพิ่นก็จะมาผูกผ้าเนาะพี่น้องเนาะผูกผ้าสีขาวเฮ็ดเป็นเต็นท์ไว้ให้ ถ้ามัน เลาะเมื่อยแล้วก็มัน นั่งหลบแดดได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วก็เหมาะแก่การ แอคท่าถ่ายรูปพุ่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เด้พี่น้องงามคักแท้ๆเด้ คำลาเบิ่งแล้วก็สะอ้อน ก่อนเพิ่นสิได้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคำลาเชื่อว่าเพิ่นก็คืออีซุ่มทุกเหือทุกแฮงทุกใจทุกกำลังใจหั้นน่ะเนาะเข้าไปช่วยเพราะว่าที่ว่าคำลามาถ่ายคลิปนี้ก็เห็น เพิ่นเอิ้นว่าจังได๋ก็คนสวนหั้นน่ะเนาะในการ ดูแลอนามัย ตัดหญ้า เสียหญ้าพี่น้องเอ้ยเห็นบ่โซนนี้งามสุดพี่น้องคำลาก็มาเบิ่งพี่น้องงามแท้งามว่าเสียทีแต่ว่าอยู่ไกลเนาะพี่น้องบ่เห็นคำลาเว้าหยังหลายเพราะเว้าก็บ่ได้ยินดอกเพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลงแด่ เนาะอยู่สวนดอกไม้เขาเจ้าก็เปิดเพลงแด่ฉะนั้นคำลาก็เลยว่าได้แต่ภาพ มาให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ได้มาเว้าใส่คืนเนาะมาพากใส่ไมค์ เพื่อว่าให้พี่น้องเข้าใจ <laughs> เพื่อว่าพี่ๆ FC ได้เบิ่งได้ฟังนำนะเนาะว่าความสวยสดงดงามมันเป็นจั่งใดเห็นบ่พี่น้อง ดอกไม้สีเขียวสีอ่อนกำลังบาน อันนี้มันดอกหยังคำหล้าก็ได้บ่ได้ฮู้ชื่อเด้อพี่น้อง ถ้าผู้ใดฮู้ชื่อก็คอมเมนต์บอกคำหล้าด้วยเนาะถ้าผู้ใดดูคลิปนี้จนจบนะเนาะคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่3เด้อพี่น้องที่คำหล้าได้ตัดต่อเนาะก็จะได้ประมาณ 4-5 คลิปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอยากให้เบิ่งแต่ละซอกแต่ละซอยนี่เป็นสวนดอกไม้แล้วก็เป็นสวนผสมประสานกับพืชที่ว่าเฮากินหัวกินหมากนะพี่น้องเนาะพืชสวนครัวหั้นนะคำหล้าก็ยังว่าโอ้ยผู้เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดผู้จัดการที่นี่น่าจะอันความรู้นี่บ่ให้ว่าแหละเนาะอัดแน่นด้วยความรู้ความสามารถเนาะเพิ่นแบ่งโซนแบ่งมุมแบ่งล็อกแล้วมื้อที่ว่าคำหล้ามานี่ก็จะมีพิธีแต่งงานหั้นนะเขาเจ้าจะมาเช่าสถานที่บ่อนนี้จัดพิธีแต่งงานพี่น้องเขาเจ้าก็จะมาอัดสวนดอกไม้ในตอน 5 โมงหลังจากนั้นก็เริ่มงานแต่งเนาะคำหล้าก็เห็นแต่ว่าคำหล้าบ่กล้าถ่ายเอาอันรูปอันน่ะเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะพี่น้องคำหล้าก็เลยว่ามาเน้นดอกไม้พี่จ้าให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำเนาะแต่ว่าคือสิได้บรรยากาศคักพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสวนดอกไม้ก็งามเนาะงานแต่งเขาเจ้าเกี่ยมไว้ก็เลิศหรูอลังการแท้ๆได้พี่น้องเอ้ยคำหล้ามาเบิ่งแล้วโอ้งามคักพี่น้องดอกไม้ก็กำลังเบ่งบานสีอิฐสีซิวสีขาวเอาแต่ผู้ใดมักแล้วเพิ่นก็จะมีบริการเรื่องเครื่องดื่มหรือว่าอาหารพร้อมพี่น้องเนาะผู้ใดสามารถพาครอบพาครัวพาชู้พาแฟนพาเพื่อนเนาะพาพ่อพาแม่ไปเบิ่งไปชมแล้วถ้าว่าอยากรับประทานอาหารนั่งก็เพิ่นก็จะมีตู้ไว้บริการพี่น้องเพิ่นก็จะมีร้านอาหารเนาะก็จะมีเครื่องดื่มมีอาหารตามสั่งมักแบบใดก็สั่งแบบนั้นเพิ่นก็จะมีบริการครบวงจรเด้พี่น้องเนาะพี่ๆเพื่อนๆผู้ใดได้มาเที่ยวนครหลวงเวียงจันทน์ก็อย่าลืมมาแวะเบิ่งแวะชมได้เนาะคือคำหล้าว่าแหละมีหลายสิ่งหลายอย่างให้พี่น้องเลือกเบิ่งเลือกชมได้ตามสบายพี่น้องมาวันนี้คำหล้าก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับ FC ทุกๆท่านเนาะที่แวะเข้ามาเบิ่งมาชมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้คำหล้าเด้อพี่น้องถ้ามีผิดพลาดประการใดคำหล้าก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะขอบคุณมากๆเด้อจ้าฝากกดไลค์กด Subscribe ให้คำหล้าเด้อเป็นกำลังใจให้คำหล้าหลวงพระบางแด่เนาะเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆ